สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เข้าครัวกับป้าส้มป้าส้มจะมาชวนทำน้ำพริกแกงเผ็ดเหนือค่ะ สูตรของป้าส้มเองนะคะ น้ำพริกแกงเผ็ดเหนือเนี่ยคือ จะแปลกจากกว่าน้ำพริกภาคกลางยังไง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เราก็ไม่รู้นะป้าส้มคนเหนือป้าส้มก็คิดว่ามันจะมีรสชาติที่แตกต่างไปนิดๆนะคะ โอเค เครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ ง่ายๆเลย ข่านะคะเพื่อนๆ เนี่ยป้าส้มเตรียมมาให้ดูนะคะ มีข่าค่ะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ ใบมะกรูดค่ะ หอมแดงกระเทียมขมิ้นนะคะ ขาดไม่ได้เลยจำเป็นมากๆเลย รากผักชีค่ะ ป้าส้มจะใส่เยอะหน่อยนะคะ รากผักชีนี่เราต้องใส่เยอะๆค่ะ ใบมะกรูดนี่ถ้าเรามีผิวมะกรูดด้วยก็ดีนะคะเพื่อนๆ แต่ป้าส้มไม่มีนะคะป้าส้มมีใบก็ใช้ใบแทนได้ค่ะ แล้วก็มีพริกเม็ดใหญ่นะคะ อาหารเหนือจะไม่ค่อยเผ็ดมาก แต่ป้าส้มชอบเผ็ดๆนิดๆนะคะป้าส้มก็จะใส่ พริกเม็ดใหญ่จะตัดแล้วก็แช่น้ำไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะหรือว่าพริกขี้หนูนี่แหละ มันก็เม็ดใหญ่หน่อยค่ะ อันนี้เขาจะเผ็ดนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะเพื่อนๆตามไปดูตอนนี้ป้าส้มก็เตรียมทุกอย่างพร้อมที่จะปั่นทำพริกแกงแล้วนะคะเพื่อนๆ พริกก็แช่น้ำแล้วนะคะ ส่วนพริกขี้หนูป้าส้มปั่นก่อนนะคะ อันนี้คือส่วนแห้งนะคะ ทีนี้ก็จะให้ป้ามาช่วยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ป้าไม่ใช้เครื่องตำนะคะ เอาช้อนตักค่ะป้ามันจะร้อนนะคะ ป้าส้มจะใช้โถปั่นนะคะเพื่อนๆนี่ก็คือ ขมิ้นตะไคร้ ตะไคร้นี่จะหนักนะคะพริกแกงเหนือจะหนักตะไคร้นะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือรากผักชีนะคะ แล้วก็ขมิ้นค่ะ โอเค เดี๋ยวให้ป้า ยัง ไม่ต้องใส่หมดนะคะ ปั่นสัก2โถพอไหมป้า ปั่น2รอบพอไหม นะคะ โอเค อันนี้ครึ่งนึง เกลือครึ่งนึง คือทุกอย่างครึ่งหมดนะป่ะ จะใส่ทุกอย่างลงในโถนะคะ เกลือต้องใส่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะเป็นการถนอมอาหารอีกชนิดหนึ่งค่ะ จะปั่นเป็น2โถทุกอย่างเราก็ต้องแบ่งอย่างละครึ่งนะคะ ขมิ้นก็ครึ่งหนึ่งข่าครึ่งหนึ่งค่ะ ตะไคร้ครึ่งหนึ่งนะคะ ป้าส้มจะใช้วิธีปั่นเอานะคะเพื่อนๆ บีบก่อนป้า ขอช้อนหน่อย ตอนนี้ป้าส้มก็ปั่นได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็คือจะไม่ได้ละเอียดมากนะคะ ก็คือประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ หอมมากๆเลยนะคะ ทีนี้ป้าส้มก็จะเตรียมพร้อมที่จะเอา เก็บ ใส่ช่องฟรีซไปทำกับข้าวแล้วนะคะ พริกแกงเหนือนี้สามารถทำน้ำพริกอ่องก็ได้ ทำน้ำเงี้ยวก็ได้ ทำ ไส้อั่วก็ได้นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำพริกแกงเผ็ดเหนือของป้าส้มนะคะ ทำเองง่ายๆที่บ้านค่ะ ไม่ต้องไปซื้อเขานะคะ ไม่มีสารกันบูด ไม่มีสารปนเปื้อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าป้าส้มทำความสะอาดอย่างดีมากเลยค่ะ อาหารทุกอย่างเรากินเข้าท้องเราเองนะคะ เราต้องทำให้สะอาดแล้วก็ ให้มีคุณค่าทางอาหารอย่างครบถ้วนนะคะ ปลอดภัยจากสารพิษค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ลองไปทำตามดูนะคะเพื่อนๆ น้ำพริกแกงเผ็ดเหนือสูตรของป้าส้มเองค่ะ